ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเนาะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ป่าช้านะครับผมวันนี้เราจะมาทำขันน้ำมนต์นะฮะหลวงปู่บอกว่ามาทำที่นี่ทำที่ไรเข้าตลอดนะฮะ ครับวันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสได้มานะครับผมแถวขอนแก่นเนี่ยนะครับ FC ครับสถานที่แห่งนี้เราเคยมาแล้วปรากฏว่ามาทั้งสองรอบเข้าทั้งสองรอบเลยนะ FC นะก็ไม่ได้มานานแล้วเพิ่งจะได้มานะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะทีมงานก็กำลัง รอ ปู่ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะทำพิธีกันก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขออนุญาตภูมิเจ้าที่เจ้าทานนะฮะภูมิป่าช้านะฮะ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภฝาก FC นะครับเนาะ ครับเอาจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังตอนทำพิธีกันดีกว่านะครับครับ วันนี้อาจารย์จะมาทำพิธีขอ
ขอ
ป่าช้าเนาะ
ขอป่าช้า
ครับ
เฮ็ดน้ำมนต์นะเฮ็ดน้ำมนต์
ที่ว่าถูกจนได้ซื้อที่คือมาขอแบบนี้ขอภูมิที่นี่ใช่ไหมครับอาจารย์
ทั้งภูมิทั้งฝันเนี่ยล่ะ
ถูกจนได้ซื้อที่บ่ค่ะปู่
ซื้อแล้ว
ถูกจนได้ซื้อที่นะครับ
<laughs>
ไม่ธรรมดาเนาะ
ซื้อแล้วซื้อให้ลูกให้หลานแล้ว
โอ้
แต่ว่าที่สามบุญกฐินปีหน้า
ครับ
เฮ็ดบุญกฐิน
เราเป็นเจ้าภาพกฐินเล่นมาค่ะอาจารย์
แม่น
ค่ะถึงยังถึงเลขนี่เนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์จะสร้างอะไรนะครับผม
อยากเห็นหลังคาไหมหลังคาบุญนะหลังคาศาลาไหมอยู่วัดไหม
โอ้อยู่วัดนั่นบ่ค่ะ
ก็เลยมาขอภูมิป่าช้าเนาะปู่เนาะ
แม่นภูมิหันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่ามาขอที่เพิ่นต้องมันก็เรียกมันคือใจให้คือเรา
ครับ
ให้คือเขาก็ โอเคตามตัว
หลังจากที่เราได้เลขสูตรกันไปเนาะอาจารย์เนาะเลขสูตรล่างอย่างเดียวเนาะอาจารย์เนาะ แต่วันนี้อาจารย์จะพามาขอภูมิป่าช้า
ป่าช้าน้ำมนต์เนี่ยนะขันน้ำมนต์เนี่ยนะ
ถูกจนได้ซื้อที่นี่ไม่ธรรมดาเลยเนาะ อาจารย์เนาะ
มาแต่ได้เป็นออกมันบ่ปู่ บ่เคยผ่านเนาะ
ออก ขันบ่ตัวเฮา เขาบ่ตัว
ถือจนได้ซื้อที่เนาะ
ครับถูกจนได้ซื้อที่
60เนาะ
ครับผม
60ใน60แต่มันออก606แต่เฮาซื้อขึ้นซื้อลงซื้อกลับออกก็ได้มันเป็นเลขตัวเดียวไหม
คือเก่า
มันเป็นเลขหางเดียว เลขขันน้ำมนต์เนี่ย สารลองเบิ่งเฮาเขาเดียวมันดวงดีเขาเดียววาสนาพร้อมกัน สามิ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ปู่เอ้ยอย่าตีอย่าถ่วงเด้อ ลูกต้องมาขอโชคขอลาภสิเฮ็ดศาลา ให้มันถือครึ่งงวดก่อน3ตัว
จุดทูบจุดทูบ จุดทูบ
ธูปบ่ปู่ จุดธูปบ่
โอ้ย ลืมแล้ว
ธูปบอกเขา ประมาณนั้น
คือล่มแท้ สเมตตา ภะทันตา อวิกขิตตจิตตา ปริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เขหะวัตถุหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา สะระถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกะโร ยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกะโร ยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกะโร ยัมภะทันตา อมคุลุปลุกแล้วอย่านอน พระครูสอนให้เร็วให้ช้า อมคุลุปลุกแล้วอย่านอน พระครูสอนให้เร็วให้ช้า อมคุลุคุลุปลุกแล้วอย่านอน พระครูสอนให้เร็วให้ช้า สาธุ เอา ไทย เดี๋ยว เบิ่งกัน เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งนะครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ ผมสิ
ผีวิ่งเองเลยนะครับผม
เห็นบ่ กำลังน้อย อยู่แล้วเพิ่นก็ให้จังซี่ล่ะ งวดก่อนก็แนวนี้ล่ะ หมุนติ้ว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  ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ บ่ได้หลายตัวดอก หางเดียว
หางเดียว
ตัวเดียวหางเดียว
ตัวเดียวหางเดียวนะคะ ตัวใดล่ะคะนี่
อ๋อ หยิบแล้ว โออก เปลี่ยนมือออก ออกแล้ว ออกแปลลูก
เดี๋ยวมันมาแปลง
ตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงแปล
เดี๋ยวรอหลวงปู่แปลให้
เดี๋ยวหลวงปู่มาแปลเนาะ
เดี๋ยวให้หลวงปู่มาแปลให้ครับ
ครับ
ตัวเดียว ตัวเดียวโคโลเลยนะครับ เดี๋ยวมาตัวเดียว
ตีเป็นตัวไหนแล้วครับผมมาถึงก็ ตัวเลขขึ้นเลยนะครับผม
นี่ขาว
หางเดียวแค่นั้นนะครับที่นี่
ยังไง
มาแปลในปู
ตัวเองมึงแปลมึงก็
โอ้ มึงบอกว่า
มันมาออกแม่ปู
ตัว
งามปานนั้นตัว
ยัง
มันเลขสองมันตัวนี้ นี่หันหัว หันหัวมานี่
หยิบออกก่อนแล้วตัวไม่อีกตัวเส้นเดียวเดียวหยิบออกวางไว้
เป็นเลขสอง
สองเหรอครับสองอะไรครับปู่
จักว่าสองมีสองอยู่แหละสอง
สองเหรอครับ
สองแล้วนี่ อันที่สองยังนี่
สอง
โอ้เลขสองชัดอยู่ครับปู่
เออนี่ นี่มันหันหัวมานี่สองสองแทน
ตัวเดียวเหรอครับเพิ่งได้ตัวเดียวเหรอครับ
แม่น
เอาไปเอาเส้นเดียว
ได้สองนะฮะได้สอง
ว่าเส้นเดียว เอาอุ่นเดียวใส่เอา
อีกเลย
อืม
ตัวนี้สอง
ตัวแรกได้สองใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวที่สองใช่ไหมทีนี้ อืม
ก็ไปเลยไปที่ตู้เข้า
หือ
กำลัง
เดี๋ยวมันสนิทมันสนิท
กำลังแล่น
ไม่ได้ตัวเดียวนะตัว
แกมาคักมึงไปหยังที่คักแค่ที่เป็นอะไรไม่เป็น เงาเงาเดี๋ยว
บังคับยังไงเราแล้วก็มันจะไปด้วยอยู่บังคับกันจังไงโอ้ยเงียบเลย เออ มันจะไปเองดอกเห็นมันไม่เห็นนะ
สามตัวสาม
ไม่สองตัวเขา ไว้มันเป๊ะคือว่างั้น เออ น่ะ เป็นแล้วเป็นตัวแล้วเป็นตัวแล้ว
ตัวแรกสอง ตัวที่สอง เหมือนจะบอกขยับแล้ว
เดี๋ยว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 
ขยับตรงนั้น
ยิบบอกยิบบอก
กำลังแล่นกำลังแล่น
มันอยากอยู่
ยิบบอก โอ้ย
มันยังหมุนอยู่นะ
เอามาแล้วครับ
นั่นมันหมุนอยู่มันไหลอยู่ไหม
ไหลแล้ว
เพิ่นกำลังไปนั่งอยู่กองสลากมันว่าโอ้ยเสี่ยวผู้ร้ายสูแล้วว่า
โอ้โห
คนไปเบิ้งในกองสลากมานะ
เบิ่งมากก็สิเบิ่งให้มันทันใจอยู่มันบ่ทันใจเด้
ครับ
เออ ค่อยไหล ไหลไป
นี่ครับตัวเลขได้สองแล้วตัวหนึ่งนะครับผมเหลืออีกตัวหนึ่ง
คือเจ็ดเนาะ
หือ
คือเจ็ดเนาะ คือเจ็ด
เดี๋ยวบอกไปก่อน
ตัวแรกสองตัวสองรอลุ้นครับ
อืม
เอามือออกที่มันคือเห็นอะไรเห็นออกหลายๆเลย ยิ่งที่ได้ประกาศที่เรา
คนเก็บอยู่บ่ปู
ได้กินน้ำดอนนี่แหละ
ศพบ่
เออได้กินน้ำดอนนี่แหละ
ตอนฝังศพนี่
เออดอนนี่แหละฮะเลี้ยงคนหมู่บ้านนี่ เห็ดเป็นดอกงามในดอกนี่แหละอยู่
เฮ็ดอีหยัง
เห็ดไข่เห็ดดินเห็ดอะไรนี่
เขาว่าย่านผี
แต่ที่ว่าย่านเขาก็จะไปเก็บ
เอาครับ
ทางไหน
มาเลยปู
ว่ามันเลือกสามแล้ว
ฮะมันต่อกันบ่
สามบ่เลือกสาม
นี่บ่
ตัวไหนครับปู่
นี่ไหมมันมาตัวนี้ไหม
เอาออกว่า
เพิ่นว่าตัวข้างในปู
หืม
สองอะไรครับทีนี้
โอ้ย เงี้ยบ่เลขสาม
สองสอง
อย่าไปคิดไป
เจ็ดสามสอง
เลขอะไรครับผม
หืม
เอาเสียสู
เบิ่งเอา
เลขหกเลยครับ
อ่ะถูกสามตัว
คิดว่า
ถูกเลยถูกเลย
ตัว
คิดว่า
ตัวไหนครับอาจารย์ครับ
นี่
26เหรอครับ
เออ
26
26
เท่านั้นละเอาอีกอยู่บ่มันจะเอาหลายตัวเถอะ
26 29
26 29
เอาลงตัวลง
ฮะ
มาฆ่าใจดี
โอ้จะไม่หลายใจหลายใจเนาะ
26รออีกตัวหนึงค่ะพี่น้อง
จะได้น้ำไม่ใส่
26สวยอยู่ครับ
26 29
ผมคุณ
โอ้ยสาม
ลุกแล้วจะนอนพระครูสอนในเรื่องให้สะผมคุณลุกลุกแล้วจะนอนพระครูสอนในเรื่องให้สะ ให้มันติดเด้อป่วย
ผู้ชมคนไทยที่ไทยเลยนะคะ
ได้แล้วมันบ่เป็นหยังแกะ
แม่นหลัง
นี่ไหม
บ่แม่น
ตัวใดล่ะปู่
นี่นะ
หกล่ะ
เพราะว่าไม่ได้หกแหละ
คือกันหกคือกันอันตัวนี้อันบอกเพื่อนเบิดนี่คือสองตัว กลุ่ม
มันแต่บางตัวนี้คำมันออกเป็นเลขหกก็คือจบ
โอ้ได้มาแล้ว26ใช่ไหมครับ
26 62เนี่ย
อืม
กลับเอาน้ำ
อันนี้จะเอาเพิ่มอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับผมจะได้สามตัวเนาะ
เออหยุดแล้ว620
ใช่ล่ะ
หยุดแล้วคือเขา
บ่ ตัวนี้ดีบ่ แต่ว่างวดก่อนนั่นเนาะเราให้60ตัวเดียวเท่านี้ เราบ่ได้ให้พอสองตัวสามตัวนี้เท่านี้
แม่นเขาสองตัว
เรา เราบ่ให้หลายตัวให้เท่านั้นขึ้นแล้วเท่านั้น
อืมอันนี้คือได้แล้ว26เนาะ
อืม ไม่เฮ็ดลงอีกก็บ่ได้อีก มันสิได้แค่นั้นนะ
ครับ
ได้มันก็สิมาตัวเก่าดีละ มันได้มันก็จะได้ตัวเก่าบ่ ตาตัว เพราะว่าถ่ายหลายมันไว้บ่ทองไว้
นี่เป็นเลยคือเก่า
ตัวเก่าละ
26นะครับ
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยครับทีนี้
อันนี้ไม่รู้เรื่องแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ได้26
มันแห้งแห้งแห้ง
กำลังจะไหล ก็ไหลมันก็ไหล มันบ่เป็นตัวไหม
งามมาแล้วงามแล้วงามแล้ว โอ้ยงามแล้ว
หลุดออกอีกแล้วนะครับผม
หลุดเลยคือเลขหกก็จะหลุดออก
หลุดออก
หกหน่อย
เป็นดอกแล้ว
บ่มีหรอกบ่มีหรอก นี่ครับ เนี่ยมันบ่
นี่นะครับ
ใช้ตัวเลขเอาไว้
อืม
ที่รอบสองก็ได้คือ
26 29นะพี่นะ
เดี๋ยวแต่มันจะไปแต่ว่ามันไม่ทันได้เท่านี้ เออเท่านี้แหละนี่6 6 2 9 2เท่านั้นแหละก็มันเรียกกลับ
เบิ่งเอาเด้อเห็นตัวใด